สวัสดีครับ เดี๋ยวรอบนี้พาไปเขาหัวหมวกครับผม นี่ครับมาเริ่มที่ สถานีเพาะชำกล้าไม้ ขับรถขึ้นไปก่อนแล้วครับแต่ว่าไม่รู้ไปถึงไหน
เห็นไหมว่าเราซื้อเกี้ยงอะ
จริงเหรอเราซื้อกันเกลี้ยงว่ะไม่ได้ไป
นะครับ
อ้าวแต่เขาบอกเขาหัวหมวกไปทางนี้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้ายเลยซ้ายเลย
ก็
เอ้ยไปเถอะอย่าไปเครียด
อย่าไปเครียดเราขับรถมา
มันมีเกียร์ถอยหลังรถอะ เขาหัวหมวกครับ
ไม่หมูป่า ใช่ไหม
เออหมูป่าหมูป่า
ก็เลี้ยงอยู่ในคอกเนาะ
เออ
เลอะเลย
ตัวเบลเลอร์
นู่นครับ อีกพักใหญ่เลยครับสงสัยนะเดินทางนี้ อ้อม ไกลเหมือนกันครับผม มะพร้าวท้องป่องครับ ภาพเขียน เหมือนวัวครับผม วัวกระทิงมั้ง นี่ครับ เอาอะไรเขียนติดได้นานจัง ถึงแล้วครับ เดินประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม พามาดูใต้ท้องครับ นี่ครับเห็นแสงแล้วครับ เหมือนว่าตั้งอยู่นิดเดียวเองนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าจะ <laughs> ตั้งอยู่ได้ครับเนี่ยดูครับ ลองมาดูกันเองครับผม มันตั้งอยู่นิดเดียวจริงๆเนี่ย ดูวิวครับ นู่นครับผานางดำครับ นี่ ผานางดำ ไปครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ เอาครับ bye bye ครับ